การประกวดแต่งเพลงไทยและดนตรีไทยสำหรับประชาชนได้ร้างราวงการไปนานกว่า 20 ปี บัดนี้ได้รับการฟื้นฟูขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง โดยการดำริของศาสตราจารย์ประจำรังสรรค์แสงสุข อธิการบดี มหาวิทยาลัยรามคำแหง ที่ปรารถนาให้สายธารของดนตรีไทยได้รับการสืบสานอย่างต่อเนื่องมาอย่างคนรุ่นใหม่ จึงได้ประกาศเชื้อเชิญนักร้องนักดนตรีไทยทั่วประเทศมารวมพลประชันดนตรีไทยภาคประชาชนอีกครั้งหนึ่ง โดยเมื่อวันที่ 30 มีนาคมที่ผ่านมา สถาบันวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยรามคำแหง ได้จัดการประกวดวงดนตรีไทยและแต่งเพลงไทยระดับประชาชน รอบชิงชนะเลิศ โดยมีผู้เข้าแข่งขันในรอบสุดท้ายประเภทละ 5 วง ช่วงเช้าเป็นการขับเคี่ยวกันประเภทวงเครื่องสายเครื่องเดี่ยว ส่วนช่วงบ่ายเป็นการแข่งขันประเภทวงปี่พาทย์เสภาเครื่องคู่ และประกวดแต่งเพลงไทย ซึ่งแต่ละวงแสดงความสามารถกันเต็มที่ภายใต้เกณฑ์การตัดสินที่วางไว้อย่างเข้มงวดจากคณะกรรมการทั้ง 3 ประเภท ซึ่งล้วนแต่เป็นผู้ทรงคุณวุฒิทางด้านดนตรีไทย
เป็นเรื่องที่ ดีมากนะฮะที่ได้มีการจัดการประกวดเนี่ยคือการจัดการประกวดนี่ก็เป็นโอกาสเปิดโอกาสให้ผู้ที่มี ความรู้ความสามารถในเรื่องทางดนตรีขับร้องเพลงไทยนั่นน่ะได้มีโอกาสมาแสดงฝีมือ เชิญผมเป็นกรรมการผมค่อนข้างหนักใจเหมือนกันเพราะผมเป็นกรรมการนี่ประกวดในระดับ มัธยมระดับ อุดมอะไรอย่างนี้มันมีกรอบ อย่างนั้นยังมีปัญหาเลยนี่เปิดทั่วไปนี่ผมยังบอกน่ากลัวจังเลยเปิดทั่วไปเนี่ยแต่ก็ดีก็มี ก็ได้เห็นความสามารถของทุกระดับ ชั้นที่เขามาเล่นกัน
อยากให้พูดถึงรามคำแหงนิดนึง
รามคำแหง ก็เป็นส่วนสำคัญล่ะที่ เป็นผลงานที่เป็นเลิศที่คิด เรื่องนี้ขึ้นมามันก็เป็นส่วนสำคัญที่จะช่วยให้รักษา วัฒนธรรมทางด้านดนตรีนี่ ได้นานแล้วก็คิดว่าคงจะดำเนินการต่อไปคงไม่ใช่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะฝากไปด้วย แล้วก็เราก็จะได้เห็นนักดนตรีที่เก่งๆขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆครับครับ
แม้จะอยู่ในภาวะที่กดดันที่ต้องประชันกันวงต่อวงท่ามกลางบรรยากาศที่มีผู้ชมจำนวนมาก แต่ทุกวงก็สามารถทำได้อย่างดีเยี่ยม เพราะผ่านการฝึกปรือฝีมือมาอย่างดีเยี่ยมทั้งนั้น ทั้งในเรื่องสมาธิและการเข้าถึงอารมณ์ของบทเพลง ปรากฏว่าผลการแข่งขันประเภทวงเครื่องสายเครื่องเดี่ยว รางวัลชนะเลิศได้แก่ วงสิทธิสนอจากกรุงเทพมหานคร
สิ่งหนึ่งที่ได้วันนี้กลับไปเนี่ยคือว่าเขาได้มาเห็นรุ่นพี่นะครับ เห็นพวกประชาชน เห็นครูบาอาจารย์หลาย ๆ คนว่าเขามีวิธีการหรือวิธีการจัดการอย่างไร เพราะว่าประสบการณ์ที่ได้วันนี้มันมากกว่าการที่จะได้เพียงแค่ ไปลุ้นหรือว่าขึ้นเวทีประกวดมัธยมปกติที่เคยทำ วันนี้มันเป็นการเปิดโลกทัศน์เขาด้วยว่าเขามีอะไรมากมายกว่าที่เคยเป็นเคยมีครับ
ประเภทวงปี่พาทย์เสภาเครื่องคู่ รางวัลชนะเลิศได้แก่ วงสีผ่องหนึ่งจากกรุงเทพมหานคร
ก็รู้สึกว่าดีใจนะครับ แต่การชนะเลิศ ไม่หมายความว่าจะชนะตลอดไป และผู้ที่แพ้ก็ไม่ว่าจะแพ้ไปตลอดนะครับ แต่ละวันการตีระนาดหรือในวงเนี่ย จะมีการเปลี่ยนแปลงไปขึ้นอยู่กับความสามารถของทุกคนมีสิทธิ์ที่จะชนะเลิศได้ทุกคนอยู่ที่การฝึกซ้อม แล้วก็เป็นสิ่งที่ดีที่มีการจัดการประกวด ขึ้นนะครับ ทำให้เยาวชนไทยได้เห็น แล้วก็เป็นการรักษามรดก ที่ปู่ย่าตายายเราได้สะสมไว้ที่เป็นประเพณีไทยที่ดี ก็อยากให้สื่อมวลชนและก็ ผู้ที่เกี่ยวข้องหน่วยงานของรัฐบาลสนับสนุนต่อไปเพื่อดนตรีไทยจะได้ เป็นที่แพร่หลายและเป็นที่นิยม ได้มากขึ้นกว่าเดิมครับ
และประเภทแต่งเพลงไทยรางวัลชนะเลิศได้แก่ เพลงประสานสนอผลงานประพันธ์ของโดมสว่างอารมณ์ ด้วยลีลาของบทเพลง และทำนองเพลงที่มีกลิ่นอายของปักใต้
จะบอกว่า คนแต่งเพลงนะฮะทุกคนชนะกันอยู่แล้ว คือชนะจิตใจตัวเองที่ได้คิดผลงานอะไรขึ้นมาของเขาอยู่แล้ว ตัวเขาเองให้รางวัลเขาเองแล้ว แต่ว่าในมาคราวนี้ผมอาจจะเป็นที่อะไรได้รับคำตัดสินเท่านั้นเอง แต่จริงๆไม่ใช่ว่าผลงานของทุกคนด้อยไม่ใช่ คิดว่าถ้ามหาวิทยาลัยรามคำแหงยังมี เวทีให้พวกเราได้แสดงกันอีกเนี่ยคิดว่า หลายๆคนข้างหน้าก็คงจะให้อะไรฮะจะมีผลงานดีๆขึ้นมาเรื่อยๆ มันก็เป็นการช่วยกันต่อยอดเพลงไทยของเรา ครับ
ผู้เข้าร่วมชมและร่วมเป็นสักขีพยานในการแข่งขันต่างบอกว่า โครงการดนตรีไทยสำหรับประชาชนในครั้งนี้ ถือเป็นมิติใหม่แก่วงการดนตรีไทย และอยากให้มหาวิทยาลัยรามคำแหงจัดการแข่งขันอีกในปีต่อๆไป เพื่อเป็นการพัฒนาวงดนตรีไทยให้ยั่งยืนตลอดไป
อยากให้ทางหน่วยงานราชการหรือว่ามหาลัยจัดบ่อยๆ แบบทุกๆที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นการส่งเสริมวัฒนธรรมไทยด้วยค่ะ
คือจากการที่ผมได้สังเกตดูนะครับ ก็คือเห็นเพื่อนเล่นแล้วก็รู้สึกว่ามีความอยากเล่นมากขึ้น แต่จากเดิมนี่คือเครื่องดนตรีที่ห้องก็มีนะครับ แต่ก็ไม่เคยได้สัมผัส ก็ดีครับรู้สึกว่าทางมหาวิทยาลัยรามคำแหงได้เปิดโอกาสให้บุคคลทั่วไปได้มีความสามารถแสดงความสามารถในการแสดงดนตรีไทยตรงนี้นะครับ แล้วก็มีการค้นหาเฟ้นเลือกนะครับ
เพราะฉะนั้นผู้ที่ชนะเลิศวันนี้ก็คือผู้ชนะเลิศของโลกนะโดยความหมายในโลกเนี่ยไม่มีใครสู้คนที่นี่อีกได้อีกต่อไปละนะครับไม่ว่าจะเป็นเวทีของรามคำแหงหรือเวทีไหนก็แล้วแต่ ยิ่งรามคำแหงทำก่อนก็ยิ่งได้เปรียบก็เท่ากับว่ารามคำแหง จัด เวทีระดับโลกนะครับ คือไม่มีในโลกนี้ไม่มีอีกแล้วนะที่จะมาได้ขนาดนี้นะครับ คราวนี้ถามว่าในแง่ของดนตรีไทยแล้วเนี่ย ความจริงมันมีเรื่องที่ประณีตยิ่งขึ้นไปไม่มีที่สิ้นสุดนะฮะ ในการเริ่มต้นตรงนี้เนี่ยผมก็นับว่าถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ
การอนุรักษ์และสืบสานเอกลักษณ์ของชาติไทยด้านดนตรีไทยของมหาวิทยาลัยรามคำแหงในครั้งนี้ ถือได้ว่าประสบความสำเร็จอย่างดียิ่ง ทั้งด้านวงดนตรีและนักประพันธ์ดนตรีไทย และผู้เข้าชมจำนวนหลายร้อยคน
ก็คิดว่าถ้าเราเริ่มอย่างถูกจุดอย่างนี้นะครับในกาลเทศะที่เหมาะสมอย่างนี้ แล้วได้รับความสนใจอย่างนี้เนี่ยโครงการศิลปะทนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมของมหาวิทยาลัยรามคำแหงคงจะดำเนินไปได้ เพราะว่าดังที่เราทำไปแล้วงานใหญ่ชิ้นแรกก็คือโขนรามคำแหง ก็ปรากฏชัดไปแล้วว่านะครับผู้ร่วมแสดงนะตั้งใจขนาดไหน แล้วก็ได้รับความสนใจเพียงใด พอมาถึงอันนี้เราถึงได้ต่อเนื่องโดยการประกวดดนตรีไทย แล้วก็ประกวดการแต่งเพลงไทย ซึ่ง อันหลังเนี่ยค่อนข้างจะน่าสนใจตรงที่ว่าเพลงไทยทุกวันนี้เล่นกันได้แต่เพลงเก่าๆ ถ้าเราไม่เปิดโอกาสให้มีนักดนตรีหน้าใหม่มา แต่งเพลงใหม่ประกวดเนี่ยมันก็คงจะสูญไป แต่ณวันนี้ที่มาแล้วเราได้ผลมาขนาดนี้ว่ามีผู้สนใจส่งเข้าประกวดอย่างนี้ แล้วก็กรรมการได้คัดเลือกออกมาอย่างนี้นี่ ผมว่านี่เป็นผลงานล่าสุด และเป็นกำลังใจที่เราจะทำโครงการอย่างนี้ให้ในเชิงที่เสริมสิ่งที่ทำไปแล้ว หรือว่าจะทำคิดใหม่ๆ ที่เกี่ยวกับการทนุบำรุงเนี่ยได้อีก
โครงการประกวดดนตรีไทยและแต่งเพลงไทยภาคประชาชนในครั้งนี้นับเป็นความสำเร็จในการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมไทยอีกครั้งหนึ่งของมหาวิทยาลัยรามคำแหง ที่แสดงเจตนารมณ์อย่างชัดเจน ที่จะผลิตนักดนตรีที่มีแนวความคิดเป็นสากล มีความเป็นคุณธรรมดำรงวิถีชีวิตแบบไทย สืบสานมรดกไทยให้อยู่ในจิตใจของคนหนุ่มสาวรุ่นใหม่ต่อไป